มันใส่ไปแล้วอะค่ะ มันใส่ไปแล้วอะค่ะ
สวัสดีครับพบกับรายการ อ.อู๋ style วันนี้ก็เป็นเทปพิเศษสุดๆนะครับเราจะมีพิธีกรรับเชิญสุดสวยของเรานะครับเป็นถึงที่ปรึกษาทางการเงินด้วยนะครับขอเชิญน้องปางหน่อยครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับว่าทำไมวันนี้ถึงได้เป็นพิธีกรรับเชิญพิเศษครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปางนะคะ ได้รับเชิญจากอาจารย์อู๋ค่ะ ให้มาเป็นพิธีกรในวันนี้
แล้วนี้สัมภาษณ์ใครก่อนครับผม
สัมภาษณ์น้องแนวค่ะ
ทำไมถึงอยากสัมภาษณ์น้องแนวครับผม
น้องแนวเขามีความน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็มีสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนใครค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมน้องแนวช่วยแนะนำตัวเท่ๆให้เรารู้จักหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณปภัสปิ่นทองนะคะ อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านดูแลเด็กๆทั้งสองคนนะคะ เป็นคุณแม่ลูกสาวทั้งสองค่ะ แต่ว่าถ้าคนที่เขาเห็นเราอะไรเงี้ย บางคนนะที่เขาเคยเห็นเราเขาจะรู้จักเราในนามแบบว่าภรรยาของคุณโฟนคทาวุฒิปิ่นทองค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงคะที่ได้ออกรายการนี้ค่ะ
อ๋อก็รู้สึกเป็นเกียรติมากแล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่แบบว่ามองเห็นศักยภาพของหนูที่สามารถถ่ายทอดให้เพื่อนๆน้องๆได้ค่ะ
แล้วน้องแนวมีเคล็ดลับยังไงคะในการเลือกเสื้อผ้าที่แตกออกมาแล้วดูน่ารักสดใสแบบนี้ค่ะ
อ๋อก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าเราเป็นคนรูปร่างไหนสีผิวไหนแล้วเหมาะกับสไตล์ไหน อย่างเช่นถ้าเราเป็นคนตัวเล็กใส่เสื้อผ้าลุ่มล่าม มันก็จะยิ่งลุ่มล่ามไปกว่าเดิมค่ะ เน้นที่มันทะมัดทะแมง เราไปงานไหนงานธีมอะไรเราก็เลือกให้มันเหมาะสมค่ะ
น้องแนวได้แรงบันดาลใจมาจากการแต่งตัวเป็นสไตล์ของน้องแนวเองแบบแต่งตัวทุกครั้งดูน่ารักสุดๆได้มาจากไหนครับผม
อ๋อ ก็คือแต่ละคนนะคะ ก็จะมีสังคมมีบทบาทที่ต่างกันนะคะ อย่างเช่นสิ่งที่หนูอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเป็นแม่บ้านที่ดูแลลูกๆ ก็ต้องแต่งตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดี ให้ลูกดูว่าเออ คุณแม่สุภาพนะ ไปที่นี่คุณแม่แต่งตัวถูกกาลเทศะนะ แต่ในความที่เราเราคิดของเราแต่อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดในแบบที่คนมอง เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะ อย่างเช่นเออเราไป ชุมชนหรือไปที่ไหนที่แบบที่นั่นเขาสบายๆเราก็ควรจะสบายๆเหมือนเขา เพราะว่าเพื่อความที่แบบไม่แกะดำหรือว่าบางอย่างที่เราเข้าสังคมหน่อยเนี่ยเราเจอผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต่างๆที่เขามีหน้าตาทางสังคมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เกียรติเขาโดยการที่เราเลือกชุดหรือว่าอ cเซสซอรี่ที่ไปร่วมงานเขาค่ะสำหรับแรงบันดาลใจนะคะ ในแต่ละคนก็เขาเรียกว่าจะมีหัวหัวโขนจะมีบทบาทที่ต่างกันในการที่เราจะไปเจอสังคมต่างๆ เออสังคมผู้ใหญ่เพื่อนหรือว่าไปที่ไหนค่ะเหมือนเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม ชาวบ้านรอบข้างเขาแต่งตัวแบบไหน เราต้องอย่าไปเกินอย่าไปเวอร์ไปกว่านั้นเพราะเดี๋ยวเราจะเป็นแกะดำ
จุดเด่นของน้องแนวนะคะ ในการแต่งตัวค่ะ ที่หลายๆคนมาปรึกษานะคะ มีจุดเด่นอะไรบ้างเอ่ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนูเป็นคนไม่ใช้ของแพงอะค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใช้เท่านั้นนะอย่างบางอย่างก็คือเจ็ จ็ดร้อยพันนึงมีเงินเจ็ดร้อยมีเงินพันหนึ่งเราสามารถออกไปงานกับผู้ใหญ่ได้แล้วอะถือกระเป๋ารองทงรองเท้าอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องแพงแต่ว่าแต่งให้มันถูกกาลเทศะตรงกับงานที่เราไปค่ะ
ธีมการแต่งตัวไปแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยน้องแนวเลือกเสื้อผ้ายังไงครับให้ถึงดูโดดเด่นได้แต่ไม่ได้โดดเด่นเกินกว่าเจ้าภาพครับผม
แต่ละงานนะคะเจ้าภาพเขาก็จะกำหนดมาวันนี้ธีมทะเลนะภูเขานะธีมสีแดงนะสีฟ้านะเราก็เลือกตามโจทย์ที่เจ้าภาพให้แต่ว่าความที่เราเป็นแขกเราก็อย่าไปเด่นกว่าเขาเพราะว่าน้อยงานของเขาเราก็ควรให้เขาแต่ว่าถ้าในบรรดาที่แบบเราเป็นแขกเหมือนกันคนอื่นคนอื่นคนอื่นเป็นแขกเหมือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องชนะก็ได้แต่อย่าน้อยกว่าคนอื่นแล้วกันค่ะ <laughs> เอาเป็นอย่างนี้แล้วกันแต่ว่าอย่าน้อยกว่าเขาแล้วกัน
ค่ะ น้องแนวรู้สึกยังไงคะ เมื่อมีคนมาสนใจในการแต่งตัวของน้องแนวค่ะ
รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะแล้วก็กล้าหยิบเสื้อผ้ามาใส่เองกล้าแต่งตัวแปลกใหม่แหวกแนวฉีกแนวของตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะเพราะว่าคนเราอะมันไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องหวานต้องเซ็กซี่ต้องลุยได้อย่างเดียวจริงๆแล้วอะสไตล์การแต่งตัวมันมีมากออกนอกกรอบออกนอกกรอบได้ไปอีกอะค่ะแต่ว่าอยู่ที่เราเนี่ยจะเลือกมา match กับตัวเองไหมนะคะแต่ว่าเราก่อนออกจากบ้านเราก็ถามคนในครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าแฟนของเราเนี่ยชุดนี้ผ่านไหมชุดนี้เข้ากับเราไหมนะคะเพื่อเป็นการแบบว่าเวลาออกจากบ้านเราจะได้ไม่เสีย self ด้วยเวลาเราเจอคนเยอะๆค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับตบมือหน่อยครับสิ่งสำคัญที่สุดสไตล์การแต่งตัวของแนวคืออะไรครับที่ทำให้คนออกมาดูมีความมั่นใจขนาดนี้
สิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอคะเราก็ต้องคำนึงหลายอย่างนะคะอย่างเช่นเออหุ่นเราสไตล์อย่างที่เราแต่งอยู่แล้ว budget ในกระเป๋าเราเราชอบสไตล์ไหนที่สำคัญอย่าไปหยิบไอสิ่งอย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าที่มันไกลเกินกว่าตัวของเราเพราะมันทำให้เราเหนื่อยด้วยอะค่ะแล้วก็แบบว่าจะไม่มีความสุขจะกดดันในชีวิตที่แบบเออฉันต้องได้มันมานะเพื่อที่จะใส่เพื่อ up ตัวเองในสังคมบางคนเนี้ยเขาใส่เสื้อแบบว่าราคาไม่เท่าไหร่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาทำตัวเขาวางตัวในสังคมดีเขาเรียกว่าเขาก็จะดูดีได้ค่ะ
น้องแนวคิดว่าการแต่งตัวเนี่ยสามารถบ่งบอกความเป็นตัวของตัวเราเองได้ไหมคะ
อ๋อคิดว่ามีส่วนมากเลยค่ะเพราะว่าอย่าง first impression นะคะคนเราเจอเราครั้งแรกต้องมองจากที่การแต่งตัวก่อนการแต่งตัวสามารถสร้างภาพลักษณ์ให้เราได้เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยล่ะค่ะแล้วก็เขาจะเห็นเราก่อนแล้วเขาก็ค่อยมารู้จักนิสัยใจคอของเราอีกทีนึงเหมือนเป็นเออประตูเป็นหน้าต่างบานแรกที่ทำให้คนสามารถเข้ามาหาเราได้ค่ะ
น้องแนวครับถามหน่อยนะครับเอาแบบชีวิตจริงนะคนเราต้องแต่งตัวให้คนอื่นชมหรือว่าเราต้องแต่งให้ชมตัวเองอ่ะเพราะบางทีเราแต่งตัวอย่างเงี้ยเป็นตัวของตัวเองนะแต่คนอื่นกลับไม่ชอบอ่ะแต่เราแต่งตัวแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแต่คนชมเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเราต้องเลือกแบบไหนมากนะครับผม
เอ่อจริงๆเราก็ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบรวมนะคะว่าแต่งออกมาแล้วมันดูดีมากน้อยเพียงใด feedback ในสังคมหรือว่าคนรอบข้างเราออกมายังไงก็ต้องคำนึงด้วยไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเนี่ยฉันตัวเล็กจังเลยเนี่ยฉันตัวเล็กนะแต่ฉันใส่อยากใส่ชุดยาวๆอยากใส่กางเกงยาว วๆอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่เหมาะบางทีเราอาจจะเดินไปสะดุดด้วยก็ได้ค่ะ
น้องแนวครับถามหน่อยครับถ้าเกิดคนเราสนใจเริ่มการแต่งตัวอยากให้ดูดีคล้ายๆน้องแนวหรือว่าแบบน้องแนวอ่ะแต่งบน้อยอ่ะจะทำยังไงดีครับผม
มันมีเดี๋ยวนี้นะคะทั้งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าไม่จำเป็นต้องแบรนด์ที่แพงแบรนด์เล็กๆแต่เป็นของแท้เยอะแยะไปในท้องตลาดค่ะแต่ว่าเราใช้ของก๊อปเนี่ยอย่างหนึ่งเลยละเมิดลิขสิทธิ์สองก็คือคนที่เขาดูเป็นนะเขาจะแบบเออเขาจะไม่โอเคเนาะเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์เรื่องของก๊อปเนี่ยค่ะทั้งๆที่เออแบรนด์แท้แต่ว่าแบรนด์เล็กๆยี่ห้อเล็กๆที่ราคาที่เราเอื้อมถึงเยอะแยะไปหนูว่าเราไปเลือกใช้แบบนั้นดีกว่าอันนี้เราไม่ได้ค่าโฆษณาหรือว่าอะไรจากแบรนด์น้อยๆนะแต่หนูว่าความเหมาะสมในการใช้สินค้าหรือว่าภาพลักษณ์ที่ออกมาค่ะมันมีส่วนช่วยตรงนี้ค่ะ
น้องแนวครับทำไมผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเสื้อผ้าเต็มตู้เลยแต่ไม่รู้จะใส่อะไรดีเพราะอะไรครับ
มันใส่ไปแล้วอะค่ะมันใส่ไปแล้วอะค่ะ
ใส่ซ้ำไม่เป็นไรครับ
ไม่ได้ค่ะ
มันถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวคนจะแบบว่าแต่ถ้าแบบว่าเราไปงานใช่ไหมเราก็ใส่ไปซุ่มๆแบบว่าไม่ต้องอัพไม่ต้องอัพลงโซเชียลได้เราใส่ซ้ำได้ค่ะแต่ถ้าเราถ่ายรูปไปแล้วสมมติชุดนี้เพิ่งใส่ผ่านไปประมาณอาทิตย์นึงเอ้าใส่อีกแล้วอะเธอรูปเก่าหรือเปล่า
กฎหมายออกอะครับว่าใส่ซ้ำแล้วห้ามอัพลงโซเชียลมันใส่ไม่ได้
กฎหมายผู้หญิงค่ะกฎหมายผู้หญิงค่ะ
เออ
ถ้าใส่แล้วก็เว้นไปหลายเดือนแล้วก็กลับมาใส่อย่างงี้ก็ได้อยู่มันเขินๆสำหรับตัวหนูเองมันเขินๆแหละ
ปางเป็นไหมครับเสื้อผ้าเต็มตู้เลยเพราะอะไรครับแต่ไม่รู้จะใส่อะไรดี
เป็นค่ะเป็นเป็น ก็เดี๋ยวเขาว่าคนหาเสื้อซ้ำอะถ้าเราถ่ายลง เฟซบุ๊ก อะ ก็สักหน่อยเนาะผู้หญิงต้องแบบ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่กฎหมายใช่ไหมแต่เป็นกฎหมายของผู้หญิงเนี่ย
กฎหมายของผู้หญิงค่ะ
ประมาณของผู้หญิงค่ะเสื้อผ้าเต็มตู้แต่ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
ช่วงเวลาไหนคะที่น้องแนวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจในการแต่งตัวสุดๆคะ
เอออย่างหนึ่งเลยก็ที่เป็นคติในใจหรือว่าแบบว่านำไปใช้ตลอดนะคะก็คือคนสวยไม่จำเป็นต้องขาวค่ะแล้วก็คนขาวไม่จำเป็นต้องสวยนะคะทุกคนมีความมั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองได้ในทุกคนนะคะทุกคนมีความสวยของตัวเองค่ะไม่จำเป็นต้องไปแต่งตัวเลียนแบบใครหรือว่าอุ้ยฉันมีถ้ามี inspiration อย่างพี่คนนี้พี่คนนี้น่ารักจังเลยแล้วก็เออดูแลตัวเองขัดพงขัดผิวนะคะให้สะอาดเกลี้ยงเหมือนเขาค่ะอะไรเงี้ยก็จะช่วยเราได้
โอ้สุดยอดเลยครับผมน้องแนวนี่น่ารักมากท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าน้องเขานี่น่ารักสดใสซาบซ่าจริงๆนะหัวข้อที่ส่งไปแทบจะไม่สัมภาษณ์เลยนะครับเราสัมภาษณ์หัวข้อใหม่เลยน้องก็สามารถตอบได้ฉะฉานเนี่ยคือเขามีความมั่นใจในการแต่งตัวเอาจริงๆสไตล์หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมแทบจะสู้ความมั่นใจไม่ได้เลยใช่ไหมครับผม
ถ้าสมมุติถ้ามีก็ซื้อก็ได้ไม่เป็นไรไม่ผิดแต่ถ้าไม่มีอย่าไปทะเยอทะยานเอามันเพราะมันจะเหนื่อยแล้วมันจะทำให้เรากดดันแล้วก็ไม่มีความสุขค่ะไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ได้เนาะเออสำหรับตัวหนูอะไม่ต้องซื้อก็ได้สวยๆถูกๆเยอะแยะไปไม่จำเป็นหรอกค่ะอย่างเช่นเอาตลาดขายส่งย่านใบหยกก็ หนูก็ใส่ใส่ไปถ้าเราแมทเสื้อผ้าเก่งอะใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรก็สวยถ้าเรามั่นใจค่ะ
น้องแนวมีอะไรจะฝากถึงคนที่เริ่มแต่งตัวใหม่ๆคะ
อ๋อ ก็เริ่มจากสิ่งที่เรามีในบ้านแล้วกันมาลองแต่งหน้ากระจกเล่นดูว่าเออชุดนี้ชอบไหมกางเกงยีนตัวนี้ชอบไหมตัวฉันเหมาะกับขาสั้นหรือขายาวตัวฉันต้องเปิดแขนไหมหรือปิดแขนไหมก็ลองเออเอาเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้าของตัวเองมาลองแมทหน้ากระจกแล้วก็เริ่มจากน้อยๆก่อนค่ะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องแนวมากเลยนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณพี่ปังกับพี่โอมากนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงครับความน่ารักของน้องแนว
น่ารักมากค่ะ
เห็นไหมเขาฉลาดเขาเก่งเขาสวยน่ารักเนาะนี่ก็เป็นอย่างฮะเนื้อหาสาระครับบันเทิงส่วนมากจะเป็นบันเทิงนะครับแล้วก็บวกสาระเขาเป็นคนที่น่ารักสดใสตั้งแต่ไหนแต่ไรน้องสาวสุดสวยของผมเองนะครับวันนี้ผมกับคุณป้าก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักสุดใจอย่าลืมกด
อืม
subscribe นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
นี่ค่ะ